กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสำหรับ FC นัทบ่ได้ออกคลิปไปเบิ้งจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้หยุด ก็เลย อยากพาพี่น้องมารีวิวเบิ่งเกี่ยวกับ วัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในจักหน่อยหลังจากลุยงานมาพักใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ว่าทางในวัดม่วง สิเป็นจังใด เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ห่างจากตัวจังหวัดออกมาประมาณ14 กิโล ออกมาทางอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ขามาช่วงนี้ก็วัดเปิดนะครับเนาะ แต่ห่างจากที่อยู่นี่ประมาณ67 โลประมาณจากอยุธยาเข้ามานะครับเนาะ ไปเบิ่งข้างในกันเลยว่า มันสีงามสมชื่อบ่แต่ว่า เคยมาเทื่อนึงโดนแล้วก็จำบ่ได้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันนะครับเนาะนี่ก็เป็นบริเวณทางเขานะครับเนาะ ส่วน กำแพงพังปูนก็สิเป็น ทางออก ขึ้นเป็นซุ้มสวยงามอลังการทีเดียวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ซุ้มใหญ่หนึ่ง เข้าไปบริเวณด้านในก็สิมีพวก พระประธานพวกอย่างต่างๆ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับเนาะ หลังจาก เข้ามาพื้นที่จอดรถเขาก็จะมาเจอโบสถ์เนาะโอ้ยพี่น้องเขาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดดอกบัวอ้อมไหม ตอนมาตอนนั้นน่ะข่อยเฮ็ด ยังบ่ทันแล้วอยู่ งามงามงามพี่น้องเอ้ยแต่บริเวณในตัวโบสถ์ เข้าบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะ น่าจะใช้ไว้สำหรับ พิธีกรรมทางศาสนา พวกบวชประมาณนั้นแหละครับเนาะปิดมีการปิดไป อ่ะเบิ่งโอ้ความงาม แต่ว่า นี่ กูดไอเดียคือเฮ็ดเป็นกีบดอกบัวล้อมรอบโบสถ์เลยโอ้พี่น้อง งามครับงามเอามา ก็สิปีเป็นวัดพระแก้วรัตนพราหมณ์ สุวรรณปานนี่จะที่มี อย่างละหลวงพ่ออย่างเกาะ ผมบ่มั่นใจนะ ที่ว่าเล่าใส่โลงแก้วไว้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเขาบันทึกอยู่ โอ้ อลังการสวยงามงานสร้าง พระประธานก็สิประมาณนี้ครับระเบิงเสาพี่น้อง สวรรค์บนดิน เสาเนี่ยจะประกอบด้วยกระจก
ทำสิ่งใดเกิด
นี่ หลวงพ่อที่ค่อยว่า
บุญอาศัยความเป็นมงคลที่จะคอยส่งผลหนุนให้การดำเนินชีวิตของเรา
นะครับ โลงแก้ว เซลฟี่ 360 องศาให้เบิ่ง
สิ่งใดที่เกิด
ร่างบ่เน่าบ่สลายของเพิ่น
จะส่งผลให้ความเจริญ ก็ทำได้นะครับ เพราะว่า
แล้วก็เนี่ย ร่างของหลวงพ่อที่บ่เน่าสลาย เป็นโลงแก้ว สร้างไปบางยานี่คือ หลวงพ่อเกษม อาจารย์สุโภ พระครูวิบูลย์อาจารย์คุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดม่วงนะครับเนาะ ร่างกายเพิ่นก็เอามาใส่โลงไว้ บ่ คือบ่เน่าบ่ผุนะครับเนาะ หลวงพ่อเกษม จากลงมาจากศาลาวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานเนาะ ก็สิมาเจออาคารบำเพ็ญบุญ ก็มีการปิดทอง ปิดทองลูกนิมิต ไปต่อโดยไกด์จ่อยพาเที่ยว นี่ที่มาของว่าเปรตวัดม่วงนะพี่น้อง เปรตวัดม่วง ก็จะมีเกี่ยวกับผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็ต้องมาลงนรก ลงนรกกระทะทองแดง ให้ระลึกถึงการเฮ็ดบาปนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็สิมีเปรตสองตัว ด่าพ่อด่าแม่ ปากเท้ารูเข็ม อิหยังต่างๆ เป็นรูปปั้นการทรมานว่าการตกนรกเป็นจั่งใด เป็นบริเวณลานเกี่ยวกับส่วนนรกนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ โดยประมาณโดยคร่าวๆ ขาหมูขางัวก็สิถืกอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอเคนะครับ หลังจากออกจากนรกมากก็จะมาเจอ สวรรค์พระองค์ใหญ่ พระประธานองค์ใหญ่ของวัดม่วง โอ้หน้าตักน่าจะประมาณ50 เมตรต่อพี่น้อง เพิ่น โอ้
มีหมอชัยด้วย
ดู อ๋อตรงนี้เขาเป็นรูปมือใช่ อ๋อ พ่อก็ยังว่า
มีมอไซค์ด้วย
ฮะ
มีมอไซค์ด้วย
อันนี้เขามาถวายเหรอ
ใช่มั้ง
พระพุทธมหานวมินทร์
ใช่ว่าเอามาถวาย ถูกหวยพ่อ
สักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญครับผมคือพระ เนี่ย
พ่อก็ถูกหวย
แล้วก็มีจุดบริเวณคัดกรองก่อนขึ้นไปก็ต้องมีลงทะเบียน เนาะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดนะครับเนาะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามอไซค์ที่จอดเลี่ยงข้างหน้านี่เป็นการถวายจากญาติโยมที่ว่าถูกหวยหรือจังใดผมก็ไม่แน่ใจ แต่เป็นรุ่นเวปป้าหมดเลยเลยพี่น้องเนาะ เวปป้าหมดเลย
ถูกหวยไงพ่อ
อ่ะ ทุกคนมานี่เขาสิไปโพ้น บริเวณมือนะไปลูบมือเอามือใส่หัวประสันเพื่อเป็นสักการะ บูชาสิริมงคลต่อเจ้าของประสัน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับนะวัดม่วง
หนูโคตรอะพ่อ
สวยบ่พี่น้องวิวสวยบ่นี่
หนูได้เครื่องบินอยู่ได้ไหมตรงเนี้ย
มุมนี่ น่าจะเป็นช่วงท้ายสุดหลังจากนรกมาเนาะครับเนาะเบิ่งไปสี่380 360องศาเบิ่ง โย เป็นศาลาเห็นปุ่นทึบ
ยิงเครื่องบินดีกว่า ว่า หนูยิงเครื่องบินนะ
ยิงได้ยิงได้ พานจอยอยากมากก็เลยพาเพิ่นมาจัดนะครับเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับเนาะเกี่ยวกับวัดม่วงมาเบิ่งใกล้ๆกันนะครับเนาะสำหรับพระครู พิบูลอาจารย์คุณหรือหลวงพ่อเกษม ที่สร้างไว้ แล้วก็พระพุทธมหานวมินทร์เนาะ หน้าตักกว้าง63 เมตร สูง95 เมตรนะครับเนาะราคา100 ล้าน นี่เวลาคนมาสักการะบูชาก็สิมาไหว้บริเวณนี้ แล้วก็สิ่งที่เขาเชื่อกันว่า มาแล้วก็ต้องมาลูบก็คือเลยครับนะ มือเพิ่นเอามาเข้าหัวแล้วหรือผู้ลางคนก็เอามือไปลูบเพื่อเป็นสิริมงคลหรือเพื่อขอโชคลาภนะครับเนาะ จอยจะไปทำอะไรจอย อ่ะป่ะ จอยทำบุญสายบุญคอมเมนต์มา ท่านจอยอยากมาดูเปรตวัดม่วงอยากมาดูนรก ก็เลยสาธุด้วยสิลูก สายบุญสายบุญ พระพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับแม่ย่านางเรือง เห็นปะ นางเสียง นางเสียงสอเสือนะฮะ อ่ะ น่าจะครบถ้วนแล้วมั้งพี่น้อง สำหรับ วัดม่วง แล้วก็ในส่วนทางหลังอาจจะเป็นของขาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ของชำร่วย
พ่อซื้อให้หน่อย
ไหน เอาไหนอ่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับ
เนี่ย อันนี้กี่บาทครับ อันนี้กี่บาทครับ
เนี่ยเป็นล็อกเก็ตนะ นะ
อันนี้กี่บาทครับ
อันนี้เหรอ หนูเอาใช่ไหมลูก เดี๋ยวลุงให้เอาพิเศษเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมดูให้ อันนี้ดีครับ อันนี้เป็นพญานาค
เดินเล็งหวยอยู่นั่น นี่ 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 หันหลังอยู่นี่
ไหนวะแม่
ก็จะเป็นพวกเสี่ยงโชคนะ บริเวณทางหลังมา ก็จะเป็นเครื่องรางของขลัง แล้วก็มาเสี่ยงโชค ได้เลขตัวใดมากก็มาซื้อแผงลอตเตอรี่นะครับเนาะ แล้วก็เรื่องพวกนี้จะเป็น พวกเสื้อผ้า
พ่อครับ หนูทำบุญ หนูก็จะขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
อืม
หนูทำบุญ มีหางเต่าด้วย
อืม
หนูก็ขึ้นสวรรค์
อ่ะ สำหรับทริป การเที่ยววัดม่วงของเราเป็นไงจ่อยสนุกไหม
สนุกมาก ได้ของเล่นเพียบเลย
ได้ของเล่นเพียบ ได้พระอีก สมใจอยาก อยากมาแล้วใช่ไหม โอเคครับ สำหรับพาลูกชายมาเที่ยววัดม่วงกะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม สำหรับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ